ดูแลด้านเศรษฐกิจให้
อะไรนะวันที่ 5ไปไหนครับ
ทุกๆท่านด้วยนะครับ
เมื่อไอ้พี่ว่าจะปรึกษาอยู่พี่จะต่อยอดไอ้นี่มีวาดภาพระบายสีพี่เนี่ย
ครับ
ใช่แต่ทีนี้ตอนนั้นนะมูลนิธิเข้ามา
เชียร์อยู่เชียร์อยู่
อันนี้พี่
ผมตามอยู่นะ
แต่ พอดีมันได้น้อยนะพี่ก็เลยว่าจะมาต่อ
ทางเฟซดูได้ ตลอด
พูดอยู่ในสภาผมก็จำได้อยู่
ยอดชุมชนแบบวาดภาพอะให้มันถึงยาวไปตรงนี้ค่ะ
ครับ อ๋อคือให้ชุมชนวาดแล้วก็แปะอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
การซื้อขายภาพวาดไหมหรือว่าก็คือแปะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่
ไม่ให้วาดเฉยๆแล้วก็แปะ
ก็คือ
อันนี้ขออนุญาตได้ขออนุญาตเขียนเรียบร้อยแล้วไหมครับ
เขตมาเปิดโครงการค่ะ
อืม
เขตมาเปิดงานผอมาเปิดงานค่ะ
อ่า
พอมาเลย
ใช่แต่ทีนี้ว่าพี่อยากจะต่อยอด
อยากจะโปรโมท
คือ
อยากจะโฆษณา
คือต่อยอดให้มันชุมชนมันสวยงามมันไปตรง
ขอบคุณเพิ่ม
ครับ
ที่ทำการก็มี
ต้องการเพิ่ม
ครับครับครับ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้มูลนิธิน่ะเขาอะปีละครั้งทีนี้เขาบอกว่าเขาคุยกับพี่ว่าต่อยอดอะคือเขาจะสนับสนุนสีอุปกรณ์
อ๋อจ้ะ
คือเขาสนับสนุนแต่ว่าพี่อะ
ขาดคนวาด
พี่จะปรึกษาว่าใช่
อ้าวขาดคนวาดเรา
ไอ้นี่น่ะ
โถเราก็นึกว่าจะว่ากันเองในชุมชน
น้องมันก็ยังไม่ค่อยเก่งอะแต่ว่าไม่มีน้องเยาวชนแต่ก็ยังไม่ค่อยเก่งที่นี่ว่าเราจะหาตรงไหนได้บ้าง
อ๋อ
เดี๋ยวพาไปดูขอพาไปดู
ศิลปินอะ
อันนี้เดี๋ยวต้องคิดก่อนอันนี้เดี๋ยว
หน่อยนะครับ
แม่
ดูคร่าวๆก่อนว่าเขาวาดระดับเขาเก่งระดับ
ยังอุตส่าห์มาหานะเนี่ยผมเจอไม่เคยมาหาไม่มีใครมาหาหรอก
มาหาสิจ๊ะ ไม่เป็นไรผมมา
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ก็รักกันเท่ากันก็ต้องมาหา
นักศึกษาจากมหาลัย
นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเผื่อใครสนใจนะครับ ทางไลฟ์ก็คร่าวๆก่อนหรือใครก็ช่วย suggest มานิดนึงว่ามีวิธีการ
ส่งมา
เนี่ยจะทำเป็นจุด
อย่างไรบ้าง
เป็นจุดส่วนตัวใช่ค่ะอีจุดนี้เนี่ยแต่ว่าวันนั้นนะคือมันได้ทั้งสองฝั่งล่องเรือมา
ครับ
อันนี้อ๋อมี
ก็ได้
นักศิลปินมาวาดเหรอครับแต่ริว
ใช่ค่ะมากับมูลนิธิ
มากับมูลนิธิแต่ว่ายังไม่ครบเนาะยังไม่หมด
ใช่ คือมีจุดนี้แล้วก็มีจุดที่ทำการทีนี้พี่อะมองว่าพี่อยากได้ยาวไปอีกนิดนึงต่อยอดให้มันยาวๆไป
สักหน่อย ครับ
ใช่เพราะว่าหนึ่งคือล่องเรือมาแล้วมันสวย
ครับใช่ครับ
ใช่แล้วทีนี้พี่กำลังมาคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะ ปรึกษา
มีสองด้านด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
พี่จะปรึกษา
มีสองด้านด้วย
มีสองด้าน
คุณแบงค์ว่าจะมาร่วมกับชุมชนได้ยังไง
ระวังเดี๋ยวก็จะโทรศัพท์ตก
แต่พี่ก็คุยกับทางมูลนิธิก็บอกว่าพี่ถ้าพี่จะต่อยอดพี่ได้ยอดยังไงนะคือมูลนิธิยินดีสนับสนุนเรื่องสีและอุปกรณ์
ครับแต่ว่าไม่
แต่ไม่มีคนวาด
ใช่
มีคนว่า
อันนี้มูลที่ที่หมายถึงมูลที่ชื่ออะไรครับ
มูลนิธิพุทธรักษาเขามาต่อยอดให้
พุทธรักษานะครับ โบจบไปนิดนึงเนาะมูลที่พุทธรักษา
พุทธรักษานี่คือเขาทำโครงการไอ้อาร์ตทาวเวอร์เราทำได้ตั้งแต่สมัยเด็กๆของที่มีเยาวชนไงใช่ค่ะ
สนให้ผมเจิมสักแผ่นไหมครับ ให้ผมวาดได้สักแผ่น
แต่ไม่สวยเท่าไหร่ด้วย
วาด พอได้นะ
พอได้
ต่อยอดไหมมาต่อยอดร่วมกัน
ต่อยอด
ได้ครับได้ต่อยอดได้ครับเดี๋ยวผมจะ
เนี่ย เรา
เดี๋ยวขออนุญา
ไปสักหนึ่งแผ่น
ตไปคิด collab ครับหลายๆท่านครับ
พี่ก็เลยบอกว่าคือหลักๆก็คือเราก็คือเราจะมีหน่วยงานตรงไหนหมายถึงว่าเราจะหาช่างอ่ะ
ครับ
แต่ตอนที่มากับมูลนิธิเนี่ยเขาเป็นนักเรียนศิลป์ช่างศิลป์มา
แต่น้องๆเด็กๆวาดก็พอสวยนะพี่
โอ้ย
ความสวยมันขึ้นกับคนมอง
มันเละ คือไม่เป็นไรอันนี้คือพี่ปรึกษาไปก่อนแต่ว่าพี่ยัง
จริงๆจะมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มสไตล์กราฟฟิตี้อ่ะที่เขาชอบวาดกัน
เดี๋ยวพี่จะ นั่นแหละ
ชอบอย่างนั้นไหมหรือว่าไม่
แต่อันเนี้ย แต่ art ก็จะคนละแบบไม่ได้เป็นวาดวิวอาจจะเป็นวาดอีกแบบ
คือบางทีพี่เคยเห็นมาตามกำแพงอะไรอย่างเงี้ย
ที่สวยๆอ่ะ
ใช่ค่ะแต่อันนี้คือเด็กๆที่เขาออกแบบกันเอง
ออกแบบ
อ๋อ
ใช่
ก็สวยครับสวย
ใช่ค่ะออกแบบแล้วก็เอง
ก็แล้วแต่คนจะมองเนาะสวยไม่สวย
ทีนี้พี่ก็เลยมาว่าจะชวนมาต่อยอดให้กับชุมชน
ครับ
อืมอืมอืม
ได้
ได้
ว่าจะยังไงดี
ยินดีครับ
ขอเบอร์พี่ไว้หน่อยแล้วกัน
ได้ครับผมขอสักแผ่นหนึ่งอยากจะว่า
เชิญครับผม สวัสดีครับ
กลัวแล้วต้อง